ค่ะ ชื่อสอนนะคะ จริงๆ หนูเชียร์ลิเวอร์นะแมนซีต้องชนะ <laughs> เท่านั้น ก็มันเจ๋งอยู่แล้วนี่
สวัสดีครับ ผมเทนครับ ต้องแมนซีแน่นอนครับ เพราะแมนยูมันอ่อนครับ เพราะแมนยูมันอ่อนครับ เพราะแมนยูมันอ่อนนะครับ สกอร์ประมาณ สี่ศูนย์
สวัสดีครับ ชื่อวิทย์นะครับ ดูที่เสื้อผมได้เลยนะครับพี่ว่าใครจะเป็นแชมป์กันนะครับ
สวัสดีครับชื่อไกด์ครับ คิดว่าเป็นแมนซิตี้ครับ เพราะว่าผมชอบแมนซิตี้มากกว่าแมนยูครับ
สวัสดีค่ะ อันยองนะคะ ดูค่ะ แมนยูแน่นอนค่ะ อุ๊ยมั่นใจเต็มร้อยค่ะ ให้จริงดิ